ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เออเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกอ่อนเพลียเรื้อรัง ทั้งที่ก็คิดว่าพักผ่อนพอแล้วนะ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็มีความดันสูง น้ำตาลเริ่มเกิน ทั้งที่ก็พยายามดูแลตัวเองอยู่นะคะ
ครับครับ ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ยมันชี้ว่าอาจจะมีกับดักพลังงานอยู่สัก ห้า ข้อที่เราอาจจะมองข้ามไป
อืม
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ ว่าไอ้ต้นตออาการเรื้อรังพวกนี้เนี่ยที่ทำให้เซลล์ดีๆ มันเริ่มทำงานเพี้ยนไป มันมาจากไหนกันแน่
จริงค่ะ คือเรื่องพลังงานนี่สำคัญมากเลยนะคะ เป็นพื้นฐานเลย อาหาร สาม กลุ่มหลักที่เรากินเข้าไปเนี่ย คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน พวกนี้คือวัตถุดิบให้ร่างกายเอาไปใช้สร้างซ่อมแซมส่วนต่างๆ
ครับ
แต่พอพอมีอะไรมาขัดขวางกระบวนการใช้พลังงานตรงนี้เอ่อปัญหาสุขภาพเรื้อรังมันก็เริ่มตามมาได้ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่กับดักแรกเลยไหมครับ ที่เรียกว่าร่างกายไม่ยืดหยุ่นในการใช้พลังงาน หรือ metabolic inflexibility อันนี้มันคือยังไงครับ เหมือนร่างกายมันเลือกกินพลังงานเหรอ
ใช่ค่ะ คล้ายๆแบบนั้นเลย คือร่างกายที่สุขภาพดีเนี่ย ควรจะสลับใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรต พวกน้ำตาล แป้ง กับไขมันได้อย่างลื่นไหล
อ๋อ เหมือนรถไฮบริด
ประมาณนั้นเลยค่ะ สลับไปมาได้ แต่หลายคนเนี่ยเหมือนติดอยู่โหมดเดียวเอ่อส่วนใหญ่ก็จะติดอยู่กับโหมดใช้คาร์โบไฮเดรต
ครับ
ทำให้ถึงแม้จะมีไขมันสะสมเยอะแยะ ก็เอาออกมาใช้ไม่เป็น หรือในทางกลับกัน คนที่ผอมมากๆ บางทีก็ใช้พลังงานจากทั้งสองแหล่งได้ไม่ค่อยดีพอ
อือหือ
อันเนี้ยเป็นปัญหาที่เจอบ่อยกว่าที่เราคิดนะคะ แม้แต่ในคนที่ดูภายนอกเหมือนจะแข็งแรงดีก็ตาม
น่าสนใจครับ พอร่างกายสลับใช้พลังงานไม่ได้ มันก็ส่งผลเสียเนาะ
ใช่ค่ะ ทีนี้พอพูดเรื่องเชื้อเพลิงก็มาถึงกับดักที่สองเลย คือการสร้างความสับสนให้ร่างกายด้วยสัญญาณเชื้อเพลิงที่มันปนเปกัน
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพอาหารตามธรรมชาตินะครับ ส่วนใหญ่มันค่อนข้างจะเลือกข้างนะ
เลือกข้าง
แบบว่าผลไม้ก็จะเน้นคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมครับ เนื้อสัตว์ก็เป็นโปรตีนคู่กับไขมัน น้ำมันก็ไขมันล้วน
ครับ แต่ยุคนี้เนี่ยเรากินอาหารที่มันผสมทุกอย่างรวมกันในคำเดียวเยอะมาก โดยเฉพาะพวกอาหารแปรรูป
ๆ อ๋อ อย่างเช่น
อย่างโดนัทไงคะ แป้งบวกน้ำตาลแล้วก็ทอดในน้ำมันอีก หรือพิซซ่า แป้ง ชีส เนื้อสัตว์ ซอส
ครับครับ
พอสัญญาณมันตีกันแบบเนี้ยค่ะ เตาเผาพลังงานในเซลล์เราที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนะคะ มันก็งง
งง
งงว่าจะให้เผาอะไรเป็นหลักดี คือเหมือนได้รับคำสั่งซ้ำซ้อน ประสิทธิภาพการเผาผลาญมันก็เลยลดลงค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนสั่งงานเครื่องจักรไม่เคลียร์ มันก็ทำงานไม่เต็มที่
ใช่ค่ะ
แล้วกับดักที่ สาม นะครับ เรื่องปริมาณกับความถี่ในการกินที่ไม่เหมาะสม
อันนี้เหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่คนพลาดกันเยอะเลย คือ หนึ่ง กินมากไปหรือน้อยเกินไปเทียบกับที่ร่างกายต้องการจริงๆ
อือฮึ
ซึ่งความต้องการเนี่ยมันสัมพันธ์กับขนาดตัวกิจกรรมที่เราทำไม่ใช่แค่ความรู้สึกอิ่มอย่างเดียวนะคะ
ครับ
สอง คือการกินบ่อยเกินไปกินจุกจิก คือทุกครั้งที่เรากินโดยเฉพาะถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อเก็บพลังงาน
ครับ
พอกินถี่ๆบ่อยๆ ระดับอินซูลินมันก็จะสูงค้างอยู่อย่างนั้น ระบบเผาผลาญแทบจะไม่มีจังหวะได้สลับไปใช้ไขมันเก่าที่เก็บไว้เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนเราเติมน้ำมันตลอดเวลา จนไม่มีโอกาสได้ใช้ถังสำรองเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้กับดักที่ สี่ ที่ว่าด้วยความสกปรกจากอาหารแปรรูป อันนี้ต้องขยายความหน่อยครับ แม้ว่าจะเลือกของที่ดูคลีนคลีนแล้วก็ตามเหรอครับ
ค่ะคำว่าสกปรกในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงเชื้อโรคนะคะแต่หมายถึงโครงสร้างของอาหารที่มันผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาติ
ครับ
แม้ภายนอกจะดูเหมือนคลีนก็ตาม อย่างเช่นน้ำผลไม้กล่อง ที่สกัดกากใยสารอาหารดีๆ ออกไปเยอะเหลือแต่น้ำตาล หรือน้ำตาลทรายขาวที่ขัดสีมาจากอ้อย
อ๋อ
หรือแม้แต่อาหารที่ผ่านความร้อนสูงมากๆ อย่างการทอด ปิ้ง ย่าง จนเกรียมๆเนี่ย โครงสร้างโมเลกุลมันก็เปลี่ยนไปแล้ว
ครับ
พอร่างกายได้รับสารอาหารที่โครงสร้างมันผิดเพี้ยนแบบนี้เข้าไป กระบวนการซ่อมแซมร่างกายมันก็เหมือนเราสร้างบ้านด้วยอิฐที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอะค่ะ
อืม สร้างได้ไม่สมบูรณ์
ใช่ค่ะ มันสร้างได้ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรจะเป็น
เหมือนเราได้วัตถุดิบที่ไม่ตรงสเปคมาซ่อมร่างกายสินะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วกับดักสุดท้ายข้อที่ ห้า เรื่องฮอร์โมนเสียสมดุล อันนี้มันเกี่ยวกับการใช้พลังงานยังไงครับ
โอ้โห อันนี้เกี่ยวมากเลยค่ะ โดยเฉพาะฮอร์โมนคู่สำคัญคืออินซูลิน ซึ่งเป็นตัวเก็บสะสม กับโกรทฮอร์โมนที่เป็นตัวสร้างและซ่อมแซม
ครับ
ตอนเราเด็กๆ วัยรุ่นโกรทฮอร์โมนจะทำงานเด่นมาก ทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองเก่ง เราเลยไม่ค่อยป่วยเป็นโรคเรื้อรังกัน
อือหือ
แต่พอเราโตขึ้น การทำงานของโกรทฮอร์โมนส่วนหนึ่งจะผ่านสารตัวหนึ่งที่ตับสร้าง ชื่อว่า ไอ จี เอฟ วัน ปัญหาคือถ้าเรากินคาร์โบไฮเดรตเยอะๆ บ่อยๆ จนอินซูลินต้องออกมาทำงานหนักตลอดเวลาอย่างที่ว่าไปในกับดักข้อ หนึ่ง กับข้อ สาม นะคะ
ครับ
อินซูลินที่สูงๆเนี่ยมันจะไปรบกวนการทำงานของตับ แล้วก็ส่งผลให้ ไอ จี เอฟ วัน ทำงานได้ไม่ดีไปด้วย
อ๋อ มันไปกวนกันเอง
ใช่ค่ะ ผลก็คือกลไกการซ่อมแซมร่างกายตามธรรมชาติของเรามันติดขัด พอซ่อมได้ไม่ดีเท่าที่ควร ความเสื่อมอาการเรื้อรังต่างๆ มันก็ค่อยๆตามมา
โห มันเชื่อมโยงกันเป็นทอดๆเลยนะครับ จากอาหารที่เรากินไปสู่การใช้พลังงาน แล้วก็ไปถึงฮอร์โมนที่คุมการซ่อมแซมร่างกายอีกที
ใช่เลยค่ะ
สรุปแล้วการติดกับดักทั้ง ห้า ข้อนี้ มันทำให้ระบบพลังงานในร่างกายรวน แล้วก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพเรื้อรังได้จริง
ถูกต้องที่สุดค่ะ การเข้าใจภาพรวมตรงนี้ได้เนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย ส่วนแนวทางแก้ไขเบื้องต้น ก็คือการพยายามค่อยๆ ปลดล็อกกับดักเหล่านี้ทีละข้อ
ๆ ครับ เช่น
เช่น ฝึกให้ร่างกายกลับมายืดหยุ่นในการใช้พลังงาน อาจจะเริ่มจากการลดคาร์โบไฮเดรตที่ไม่จำเป็นลง ลดความถี่ในการกินลง กินให้อิ่มเป็นมื้อๆไป
อือหือ
ส่งสัญญาณเชื้อเพลิงให้มันชัดเจนขึ้นในแต่ละมื้อ เลือกกินอาหารที่แปรรูปน้อยที่สุด หรือที่เรียกว่าอาหารจริงอะค่ะ ให้มากขึ้น ทานไขมันดีๆ เพื่อช่วยการทำงานของตับและฮอร์โมน แล้วก็แน่นอนว่าต้องเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอด้วยนะคะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ การทำความเข้าใจกลไกพลังงานของร่างกายแบบนี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า อาหารที่เราเลือกกินเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ให้แคลอรี่อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
แต่มันยังส่งสัญญาณสำคัญมาก ๆ ที่บอกร่างกายว่าจะให้อยู่ในโหมดซ่อมแซม หรือโหมดเก็บสะสมส่วนเกิน
ถูกต้องเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะคะ ว่าตอนนี้ร่างกายของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการใช้พลังงานแค่ไหน สามารถดึงไขมันเก่ามาใช้ได้ดี หรือว่ายังติดอยู่กับการใช้แค่น้ำตาลเป็นหลักอยู่หรือเปล่า
ครับ บางทีการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ จากความเข้าใจที่ถูกต้องนี่แหละครับ ที่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสุขภาพครั้งใหญ่ของเราได้เลยนะครับ